สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมที่ก็ตึงหาทุกท่านครับวันนี้เข้าป่าเข้าดอยหาเห็ดก่อแดงเนาะ เห็ดทั่วไปอาจจะมีเห็ดผึ้งเห็ดอย่างออกตัวเนาะ
จ้า วันนี้สาวแนทนั่งงงในดงเห็ดเลยจ้า
ครับผม โอ้นี่ครับ แดงปะลึปะลึงปุ่นครับเนาะ นี่
ไป
เห็ดก็มีจัดการเก็บเลยครับสแนทต้องลีลานัก
ถอยถอยถอยพุ่น
ไปกันเนาะ นี่ครับนั่นเนอะสแนท
นี่
ยิ้มมันเนอะทำดอกเนอะ
อุ้ยอุ้ยเกือบ
นี่
นี่
ครับผม
โฮมนี่เก็บวางเดือนแล้ว
ครับ
ออกอีกแล้วน่าจะอ้วนนี่เด็ดแต่ดอก
ครับ พิกัดกับปลาไม่ออนเนอร์นะครับ
เนาะ
ครับ
เก็บเดือนที่แล้วนี่เองจ้ะนี่
ครับผม
รอบนี้ออกอีกรอบรอบรอบก่อนฮะ
ครับ ครับสองครับนี่
รอบสองนะจ๊ะนี่
ครับ
มูนี่รอบสองนะ
อืม
มีอีกไหม
อ้าว ครับ ครับ อืม
บ้าน
เน่าเนาะ
อันนี้อันนี้ไว้เป็นเสือเพิ่นนะจ๊ะ
ครับ ครับนี่ นี่ครับน้อง อืม
รู้ดีตัวมาท่านเนาะ
ครับ ครับ อีกสองดอก ได้อยู่เนาะ
จ้านี่งามเลย
ดอกครับ อืม ครับ สีจี
จีจี จีน่าฮักเหรอเนาะ
ครับ
อืม
จีกำลังน่าฮักน่างามครับ ครับ จี อืม เห็นนะ หันกอดลงมาเนะ
ออกเป็นกลุ่มแล้วเนาะ
ครับ ตรงนั้นตรงนั้น กันนะ รอยมันจริง อืม แมงก็ <laughs> ลูกกินเนาะ ของล้ำครับ สองจี ขนาด
สามผุนเด้อ
สามนะ
คุณน่ะ
อืม
อืม
โอ้โห อืม
เข้ามา
ครับ โอ้ บานกำลังสวย อืม
หมู่บ้านเก็บเห็ดก็แดง
ครับ
ก่อน เว้นไว้มือนึงก็เลยขึ้นมากันนะจ๊ะเนาะ
ครับ ครับ อืม
หมูเดียวแล้วจ้ะพันเมดอยู่ในนอกคางนี่
บานครับ ครับ นี่ถึงจูมถึงบานครับ อ่า ครับ
หมูเดียวบ่แม่นสิเต็มตาบ่เบาใช่
เห็นตาน้อยแล้วเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าคานสิออกบ่เนาะเฮาก็
ครับ
ขึ้นมาเมืองผ่อนออกอยู่เนาะ กลุ่มแรกก็หมานเลย เอาเอาเหมือนกัน
ครับ ปืนปืนเก่าเนี่ย อืม ครับ นี่ครับ อืม
มันอีกจีหนึ่ง นี่ถ้ามาหมู่บ้านคือสิบ่เห็นหลายหรอกเนาะ
นี่ครับ ครับ อืม ครับหมูเดียวครับเนาะ
นี่จ้ะ เฮ็ดหมูเดียวเนาะ
อืม ครับ
เกือบเต็มตา
อืมจี อืม จีครับ อืม
โอ้ยเห็ดหน่อไม้ อืมจ้ะ ย่างขึ้นมาเมืองเนาะดื่มจ้ำกระตาขึ้นมาเนาะ <laughs> แต่แมนมันคัก
ครับ
อืมดอกงาม
งัวก็มาคายบกไว้นี่เนาะนี่ครับ
เม็ดน้อยๆเหยียบเละหมดเนี่ย
ครับ
ปุ่นนะ นอนเกลือเฮ็ดหมด
<laughs> ผลิตบกครับ ครับ
กินบกบกเนาะ
นี่ขายออกมาใหม่ๆเลยครับนี่ หลักฐานชัดเจน <laughs> อืมปลาให้พึ่งผ่าขนครับ
เห็ดพึ่งเขา ขาคน โอ้ยดอกน้อยๆนี่
ครับ ล้างออกล้างออกเนาะ
อืมดอกน้อยก็มี ถ้านั่งสิเริ่มออก อืมโอ้ยบ้านนะจ๊ะ
ก็แดง จีน้อยไปเนาะ
จ้า เลือแต่ขาเฮ็ดแต่ดอก
แมงปลาไหลเจาะไป
คมนี่ออกบ่หลาย มันคงก็ออกหลาย
อืม
นี่เฮ็ดผึ้งแดงก็มีบัดนี้
แดง เริ่มหันดอกเดียวอยู่เนาะ
จ้า
ก็แดง
อันนี้ก็ออกดอกเดียว นี่ก็มีดอกหนึ่งอมทางนี้ ทางนี้คือออกห่างแท้
เก็บพึ่งไข่ครับ
เก็บเฮ็ดผงมงละดอก
เม็ดเบื่อน่ะ นกยุงครับ มาป่าใหม่แล้วเนาะ
จ้า สายบนของบ้านเห็นหลายเลยเนาะ
ครับ อืมป่าแล้วนี่กำลังจีเนาะ
กำลังสิลืมออกบ่เนาะ
ครับ
นี่จะเห็นแบบจี้นิดหน่อย มา
เฮ้
ดีจ้ะ มาเห็นเนี่ย
ย โอ้ยดู
ป้า
นี่ครับ
ด
โอ้เป็นชั้นๆเลยครับพุด
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเลย
ครับเห็ดก่อแดงโอ
บอกว่าคือตื่นเต้น
้ พุ่นครับ
โอ
โอ้
ยจ้ะเมืองเมืองเมือง
้ พุ่นพุ่น
เป็นสันเลย
พุ่น
พอหมูใหญ่แห้งเนาะ
ครับผม
ปา
อ้าวสาวแนทเก็บเก็บเก็บเลย
ด ไปจ้ะเก็บปาดให้ปาดข้างดังเนี่ย
อืม ครับ ครับ อ๋อเก็บเลย
เก็บแล้วเนาะโอ้ย
ครับ นี่ครับ
มื้อนี้จะได้เอาขืนมาหมาน
อืม มันเหมือนมันเนาะ
มันมันหมาน
นี่ครับ บาง
โอ้ยดีตัวเป็น
บางดอกก็เน่าแล้วเนาะ
อืมจ้ะ
ครับ
มาหมู่ว่านก็สิพอดีเนาะจ้ะเนาะ
ครับ อืม
หมู่ว่านบ่ได้ขึ้นป่านี่
ครับ อืม
ยังดีกำลังพองางะ
ครับ
กำลังงามๆเลย
ได้ก่อน
ได้
สองดอกนั่นมาได้แล้วกันเนาะ
จ้ะเราเห็นมันงามแล้ว
เน่าเนาะ นี่ครับ อุ้ยดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีครับ อืม
<laughs> วันนี้จะได้ มังยืนงงในดงเห็ดกันอีกแล้วจ้ะเนี่ย
ครับผม อืม ดอกกำลังงามๆครับ
สาด
ครับ ครับ อืม
ยาวๆเลย
ยาวๆเลยครับ
เดี๋ยวจะมีมื้อนี้กับป้าเงียบอยู่ได้อเนาะ
ครับ
อันนี้
โอ้เน่าก็มีครับฝนตกเนาะ
จ้ะ
ฝนตกห้ำใส่
ดีบ่มีคนขึ้นมาเนาะ
ครับ ครับ
ป้านี่ใกล้เด้อจ้ะเด้อ
ครับ กว่าจะขึ้นมาเนาะโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาไกลครับ
นี่สุดสองเลยนี่เนาะสุดแล้วเขาเก็บอยู่นี่จุ่มน้อยเนาะบ่ใช่
ครับผม ครับ
ทางใดก่อน
ให้ก่อนกัน
ทางผีก่อน
ครับผม วันนี้สาวเนี่ยยืนงงในดงเห็ดทำละ
ตอนนี้มาเห็นจะพอสีสัน
อืม ครับ
บ่คิดว่าสิหมานจังสีเนาะเก็บมองละดอกสองดอกมา
ครับ
ออกบ่คือกันเนาะ
ครับ
มองโฮมบ่ออกจ้ะ มองโฮมเพิ่นออกหลาย
อืม ครับ
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเนาะ ดอกน้อย
ครับ
เสียดายเพิ่น
ครับ อืม ได้ทุกดอกเกือบทุกดอกเนาะ
จ้า
ครับเป็นชั้นๆเลยครับดู อืม
หวดเหลียวยังบัวใหญ่ป่านนี้ได้เนาะ
ครับ
กลุ่มบัวใหญ่ป่านนี้จ้ะ โอ้เสียดายกลุ่มนี่
ครับเป็นชั้นเลยครับ ครับ ผมที่มาได้แล้วเนาะแนทได้ก่อน
จ้า มาได้แล้วจ้ะ
ครับเน่าเนาะ นี่ครับ
มันอมหนา
อมน้ำเนาะไปก่อน อืม จีจีจี
แต่คือ
อืม นี่ครับอืม จีน้อยๆกำลังเกิดก็มีครับ
พี่พี่พี่ดอกนี่กัน โอ้หมูเดียวว่าแม่สิตาใหญ่เลยบ่นี่ ปาด
โอ้นี่ครับ
เหยียบซ้ำไหม
อืมครับ
อันนี้ขาแม่งกินนะจ๊ะ
ครับ
ปาดขามวนคัก
อืม เป็นชั้นๆเลยครับ
เป็นกลุ่มเป็นก่อเนาะจ้ะเนาะ
อืม กลับกัน โอเค
ดอกหน่อยสูนถือเพิ่น
ครับ
มีอีกบ่
ลองนี่นี่
ไหน โอ้มาใหม่ๆไว้
อืม อืม อีกแล้วครับ
เกือบเต็มตา
โอ้ หมูเดียวครับ เต็มตาใหญ่ด้วย
นี่ โฮมนี้กำลังเห็นสองจีอู้แม่งกินขาเลย
อืม ครับ
นี่ดอก นี่กำลังเห็นจำนี่เนาะโฮมนี่เนาะอ๋อเป็นบางโฮมหลายเนาะจ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ได้อยู่ครับ
ถ้ามืออื่นบ่ทันเลยนี่เนาะ
ครับ วานวุ้ยครับ
เพิ่นสิงะหมดแล้ว นี่จักดอก
ครับ
ดอกนี่เนาะจ้ะ
นะครับ
ขาวงามนะ เจออีกกลุ่มแล้วเนาะ
อืม ครับ
โฮมนี่ออกอยู่จ้ะ
ครับ คุณครับ
ผมนี่กำลังเป็นดอกอันนั้นอยู่เนาะ
จี
จีหน่อยอยู่จ้ะ นี่หน่อยเฮาไว้ก่อนนั่นเนาะ
ครับ ไม่แดงแล้วเอาได้
ดอกขาวว่าท่านเอา โอ้ย มันเถื่อแมงกินแล้วก็ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ
อืม
เอาไปพัดกระแสบได้ดอกหน่อยก็ได้ เฮ็ดก็ดอกหน่อยตรงต้มด้นๆเลยเด้อจ้ามันจังสินิ่ม
ครับ
แกงข้าวเดียวจะแข็งเลยเนาะ โอ้ยอดเก็บบ่ได้ โอ้กลุ่มนี้กำลังเป็นจุ่มหมดเลย
บานหันเลยเนาะ
จ้า
ครับนี่ดอกบานเป็นเนาะ
โอ้ กำลังงางะเนาะ
อืม
โอ้เฮ็ดก็ได้เอาไปใส่ หมอบลงไปเอา
นี่ครับ ปุ่นครับ
ของอยู่ใต้ขอน สี่ห้า ดอกเนาะ
ดอกตัวน้อยเนาะ
หมูบ่ใหญ่
ครับ
พูดตุ๊บ
จีครับ
เนี่ยปลาจุ่มเนี่ย กำลังเป็นดอกดอกหน่อยๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่งกินหัวน่ะ จ้ะ
อืมปลาเห็ดละโงกครับ
งานก็สิหมดปลาแล้วเนาะจ้ะ พอเฮ็ดละโงกแล้ววันนี้ เอา
ดอกของเปิ้น จูมยาวซะเนี่ย
กำลังสิออกเนาะ
ดอกเหมือนเปิ้น
เฮ็ดละโงกดงบ่
ครับ
นี่จ้ะ
มาละโงกหันสองดอกครับ
ละโงกออกขนาดฝนตกแต่ว่ายังบ่ค่อยสมบูรณ์อยู่นะ นี่จ้ะเน่าถึงหมด
แมงกัด หัวแดงนะครับ
แม่งอยู่กินจน ข้างนี้คือออกแบบจังซี่เนาะ แม่งกินจนสิหมดแล้วจ้ะนี่ โอ้มันดอก ดอกกันหน่อย เนาะหัวก็มาค่ายไว้ บุก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
เด็ด
นี่ไม่ปุ๊ก
อืมจ้ะ พอห่มละจุ่มสองจุ่มเนาะบ่พอหมูใหญ่ค่ะนี่
ครับ อ๋อปลานี่หมูน้อยๆแล้ว
โอ้ ก่อนกลับบ้านนะจ๊ะ
ครับ
จะได้บ่ล่ะบ่ใช่อันนี้
<laughs> ได้ละ
โอ้ยที่ออกไวแต่เนาะห่มนี่
ครับ
ได้ละทองขาว
ครับ
ดอกนี้ได้บ่
เห็นครับ อืม อืม นี่ได้แน่นอน ดอกงาม
ดอกได้บ่ได้เฮาก็ไว้เป็นเสือให้เพิ่นเนาะ
ครับ
ปีหน้าเฮาก็ได้มาเก็บใหม่พอปีหน้าเด้อ
<laughs>
ออกปีหนึ่งสามรอบพุ่นเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกรอบก็มาเก็บใหม่จ้ะนี่
บานปุ่น
ได้บ่ได้บ่
เช็คดูแล้ว ต้องขาวได้ป่ะ
เอาจุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มอ๋อ ออกหากับเสน็จเนาะ
อ๋อห้าจ่อยจ้ะนี่
เอาไปเนาะ
ได้บ่นี่
ปะเนาะ
ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ ปีกงามเนาะ
อืม
นี่บ่ได้แล้ว ดอก ท้องยังสีชมพูอยู่เนาะ
ครับ นี่ได้ละนี่ ผลงานของเราครับวันนี้เนาะ
เต็มตาใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ พระสองมูครับวันนี้เนาะ
ตาใหญ่กับ
ครับ
ตาหน่อยสาวแนทเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ
นี่ครับ ครับขอใกล้ๆเนาะ
ทั้งดอกจูมทั้งดอกบานเนาะ
ซานี่ก็มี จูมก็มีเนาะบ้านก็มีครับ
จ้ะพะงางะนี่เนาะ
ครับ เห็ดเฟิงก็มีครับ
ได้เพิ่งเด่นหน่อยๆกำลังสิออกบ่ฮู้เนาะ
ครับ ครับผม
กำลังได้เจอ <laughs> ขึ้นมามื้อนี้หมาเนี่ยก็แดง ออกไปมั่งหม่อง
ครับ
หมู่ใหญ่ได้สองหมู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ บางทีก็บางห่มก็บางออก
มาโฮมกันยังมันออกออกดอกเดียว
ครับ ออกดอกสองดอกครับ
ออกแปลกๆเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้แยกกันไปก็สองบาวเนาะจ้ะเนาะไปคนละโซนกัน
ครับ ครับ ครับถือว่ามานะครับ
จ้า
เอาวันนี้เนาะ ครับ
จ้า
ครับวันนี้ก่อนลาปีแล้วน้องปิ๊กบานก่อนเนอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับ นี่ลาปีแล้วน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับทางหลังนี่ก็เป็นสวนกาแฟสวนเมี่ยงเนาะ
จ้าบรรยากาศสวนเมียงสวนกาแฟ
ครับ บรรยากาศสวนเมี่ยงกาแฟครับ